สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วย ขนาดรูปร่าง รูปทรง ในวันพุธที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องการจำแนกรูปร่างรูปทรง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆฟังกันด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
หมุนหมุนวงกลม มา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 หมุนหมุนเป็นวงกลมไปด้วยกัน มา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 หมุนหมุนเป็นวงสุดมัน
ย่ำย่ำสี่เหลี่ยมย่ำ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 เท้าย่ำตึงสี่เหลี่ยมแข็งแกร่งย่ำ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 เท้าย่ำตึงสุดแรง
ถลายถลายสามเหลี่ยม ชอบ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 ถลายขวาซ้ายแบบสามเหลี่ยม ชอบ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 ถลายขวาซ้ายเท่าเทียม
ชี้ชี้ข้าวหลามตัดชวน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 มาชี้ชี้หน่วยท่าแบบข้าวหลามตัดสิชวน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 มาชี้ชี้หน่วยท่าแบบนี้
สะบัดสะบัดดาว สัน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 สะบัดมือ พรางพราวดาววับวาบสัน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 สะบัดมือ พรางพราวให้งาม จุ๊บจุ๊บหัวใจ จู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 จุ๊บว่าละมุนจูจุ๊บหัวใจ จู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 จุ๊บหวานจูจุ๊บกว่าใคร
ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักรูปร่างและรูปทรงกันก่อนค่ะ รูปร่างนะคะ คือรูปแบนๆ มีสองมิติ มีความกว้างกับความยาว ไม่มีความหนาเกิดจากเส้นรอบนอกที่แสดงพื้นที่ขอบเขตของรูปร่างต่างๆ เช่น รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม หรือรูปอิสระทั่วไปค่ะต่อไปคือ รูปทรง รูปทรงคือ รูปที่เป็นลักษณะสามมิติ โดยนอกจากจะแสดงความกว้าง ความยาวแล้ว ยังมีความลึกหรือความหนานูนด้วย เช่น รูปทรงกลม ทรงสามเหลี่ยม ทรงกระบอกเป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูการจำแนกวัสดุกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าเค้กก้อนนี้เป็นทรงอะไร ทรงกลมนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทรงกลมมีผิวเรียบ ไม่มีเหลี่ยมและไม่มีมุมค่ะ ต่อไป รูปอะไรคะเด็กๆ รูปที่นอนนั่นเอง ที่นอนเป็นรูปทรงอะไรคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง เตียงนอนที่เด็กๆเห็นจะมีมุมสี่มุมและมีด้านสี่ด้านใช่ไหมคะ ต่อไป รูปอะไรคะเด็กๆ ชิ้นส่วนของพิซซ่า ลองบอกคุณครูสิคะว่าเป็นทรงอะไร ทรงสามเหลี่ยมนั่นเอง เก่งมากๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การจำแนกรูปร่างรูปทรง ต่อไปคุณครูมีใบงานมาให้เด็กๆทำกันด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ